สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกินบุฟเฟ่ที่ร้านอาหารจีนกันค่ะ ช่วงนี้ร้านอาหารจีนที่เยอรมันจะนิยมทำบุฟเฟ่กันเยอะมากค่ะ ยายว่าน่าจะสัก 95%นั่นแหละมั้ง บุฟเฟ่ช่วงกลางวันของจะไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ราคาก็ถูกกว่าช่วงเย็นเยอะอยู่นะ ส่วนร้านนี้ที่เรามาช่วงเย็นค่ะ ราคาก็ตกอยู่ที่ 20 ยูโรต่อคนค่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าบางร้านนี่เขาจะคิด 28 ยูโรเนาะ แต่ก็ 28 ยูโรนั้นก็รวมเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ แต่ร้านนี้ราคานี้ไม่รวมเครื่องดื่มค่ะ ตักมาบ่อยแค่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องกินให้หมด ถ้าไม่หมดโดนปรับ 3 ยูโรจ้า ยายว่าเขาทำแบบนั้นก็ดีเหมือนกันค่ะ เพราะบางคนนี่ไม่มีมารยาทเอาซะเลยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นผักสดต่างๆเลยค่ะ จะทำสลัดหรือจะใส่จานเอาไปให้เขาผัดให้ก็ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซูชิค่ะ สาหร่ายนี่เพิ่งได้กินครั้งแรกค่ะ อร่อยมากๆเลยจ้า เมื่อก่อนไม่เคยชอบซูชิเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มจะชอบขึ้นมาแล้วค่ะ เนื้อสดต่างๆเลยค่ะ มีเนื้อหลายชนิดมากค่ะ อาหารทะเลจ้า กุ้งหอยปูปลาค่ะ ของสดๆพวกนี้เราจะตักใส่จานให้เขาปรุงให้สดๆเลยค่ะ แล้วก็เอาเบอร์โต๊ะหนีบไปด้วยในจานเนาะ เขาจะได้มาส่งให้เราถูกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผัดผัดค่ะ มีเป็ด มีไก่ มีสารพัดเนาะ ช่องว่างนั้นเป็นข้าวผัดค่ะ แต่เรามาเร็วหน่อยก็เลยยังไม่เต็ม ซุปไก่ปักกิ่งจ้า ข้าวสวยหม้อเบ้อเริ่มเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูทอดๆค่ะ มุมซอสต่างๆค่ะ น่าจะมีน้ำจิ้มแจ่วเนาะ ของหวานหลังอาหารค่ะ มีตู้ไอศครีมด้วยนะ แต่ยายไม่เห็น อันนี้จานแรกของยายค่ะ ตักมาอย่างละชิ้นสองชิ้นก่อนค่ะ เพื่อที่จะชิมดูว่าอันไหนอร่อยเนาะ ที่แน่ๆน้ำจิ้มไม่ได้เรื่องเลยค่ะ จานที่สองค่ะ แซ่บหลายจ้า มาเด้อมาเด้อจ้า จานที่สามค่ะ กินจานนี้หมดอิ่มแล้วค่ะ ของหวานตบท้ายไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วค่ะ กินจนคุ้มเลยค่ะกับ 20 ยูโรที่จ่ายไป ที่ร้านอาหารจีนเวลาเรากินเสร็จก่อนกลับบ้านเวลาไปจ่ายตังค์เนาะเขาก็จะมีคุกกี้แบบนี้ให้มาค่ะ ในคุกกี้ก็จะมีกระดาษทำนายอยู่ในนั้นเนาะอาจจะเขียนว่าเออวันนี้คุณจะได้งานใหม่นะเออวันนี้คุณจะพบโชคนะอะไรประมาณนั้นค่ะ กลับถึงบ้านเรามาดื่มกาแฟกันต่อค่ะ ลูกชายไปเที่ยวฮัมเบิร์กมาค่ะ ได้กาแฟถุงนี้มาฝากค่ะ จากไทยแลนด์ ผลิตในเจียงไฮ้เจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ